ประสบการณ์ ที่คุณขวัญบอกยากที่สุด เราให้ฟังหน่อยว่า ประสบการณ์ที่ยากที่สุดของคุณน่ะคือเคสไหน นะครับ
ประสบการณ์ที่ยากที่สุดก็น่าจะเป็นเคสที่ขวัญปิดรถฟรีมา ยอด500,000ครึ่งล้านอ่ะ
500,000 ครึ่งล้าน
ครึ่งล้าน ค่ะ
กี่คันฮะ
แล้วก็มันก็มียอดต่อเนื่องมา400,000 300,000ต่อเนื่องมา ก็
ปีแรกกี่คัน
เคสนี้ขออนุญาตเล่าก็คือ500,000นี่คือเดือนเดียวเลย
เดือนเดียวเลย
ค่ะเป็นฟีด
โอ้
ค่ะก็อันนี้เป็นครั้งแรกที่ปิดเขาได้โดยที่
ครับ
ไม่เห็นหน้าผู้บริหารเลย
แล้วก็
ไม่เห็นหน้าเจ้าของเขาอะเจ้าของบริษัท
ครับ
คือเคสเนี้ยขวัญรู้จักกับน้องท่านหนึ่งในที่ทำงานของบริษัทนี้
ครับ
แล้ว เขาก็มีปัญหาในเรื่องของการเคลมแล้วก็เราได้ แนะนำตัวแล้วก็ ทิ้งไประยะหนึ่งเขาทักมาปรึกษาในเรื่องของการเกิดเหตุในเรื่องของรถบริษัท
การเคลม
ซึ่งมันเป็นรถบรรทุก
ครับ
เราก็ให้คำปรึกษาทีนี้มันถึงช่วงเวลาดิว
เวลาดิวพอดี
ของฟีด10 คันนี้พอดี
10 คัน
ค่ะรถบรรทุกตู้ทึบทั้งหมด
ครับ คันละ50,000กลมๆ
โจทย์เขามีอยู่ว่า ต้องการความคุ้มครองบุคคลภายนอก5 ล้าน รถใหญ่มีรับกี่บริษัทอันนี้ถ้าใครทำงานรถใหญ่จะทราบว่า รถใหญ่นะคะจะมีรับแค่ไม่กี่บริษัท
น้อยมาก
มีไม่กี่บริษัทแล้ว พี่ตอบว่าน่าจะทราบว่าเวลารถใหญ่เกิดเหตุอะ ความเสียหายค่อนข้าง
ครับ มัน เยอะ
ได้1 ล้านพอไหมเสาไฟฟ้า1 ต้นพี่ว่ากี่บาท
ต้นละแสนกลม
แล้วชนไป10 ต้นระนาว
ๆ10 ต้นก็10 แสน
พอไหมคะ
ไม่พอ
อันนี้คือเป็นโจทย์ที่เขาให้มา
เขาบอกว่าให้ความเสียหายต่อทรัพย์สิน5 ล้าน
5 ล้านบุคคลภายนอก5 ล้านและ ต้องการเบี้ยถูก
เบี้ยถูกอีก โอ้ my god
ทีนี้ เราไม่ได้อยู่ตรงกับเจ้าของอ่ะ
ครับ
เราต้องผ่านอ่ะ
ผ่านจัดซื้อ่
สี ขั้นตอน
ไม่จบยาก
ความ ถูกต้องแต่ว่าเรามีสาขาที่ดีอันนี้ต้องขอบคุณทางบริษัททางคุณจอยทางคุณ นกเขาที่แบบเนาะจัดสรรพนักงานให้ดี
เต็มที่
ค่ะพี่ว่าลูกค้าโอเคไหม560,000
โอเคไหมครับ
10 คันนะ560,000เขาต้องมีเทียบที่อื่นถูกไหม
ใช่ เขาต้องคือเบี้ยหลักครึ่งล้านนะครับ เขาไม่ได้หาแค่เราที่เดียวนะตามที่ผมเจอมาแล้วยังไงถึงมาจบที่เรา
ถูกต้อง วันนั้นอะจบ1 ทุ่มคุณแบงค์อยู่กับขวัญจน1 ทุ่มกับน้องที่เรารอคีย์งาน
โรคีงาน
เพราะว่าประชุมไปด้วย
ครับ
ไอ้ที่บริษัทประชุมไปด้วยคุณแบงค์ให้เต็มที่ได้เท่าไหร่
ก็คือเต็มที่เท่าไหร่ใช่ไหม
ถูกต้อง
ครับผม
อันนี้ต้องบอกขวัญปิดราคาเต็มนะ500,000นี้ขวัญไม่ได้ลด MGM นะอันนี้อย่าเพิ่งดึง MGM มาเข้านะ
อันนี้คือนักขายนะครับขายนะ
ค่ะ
ขาย
อย่าเพิ่งดึง MGM มาเข้านะอันนี้เราต่อรองกับสาขาเราได้เท่าไหร่ถูกต้อง
ครับ
อันนี้ก็คือเป็นกลยุทธ์เนาะเพราะว่าถ้ามันมีขีดเนี้ยถ้าเราปิดจุดตรงนี้ได้มันจะมีต่อไปเพราะในบริษัทไม่มีแค่10 คันแน่
ครับ
ถูกไหมคะถ้าเป็นขนส่งเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเราก็จะ อีกหน่อยนะอีกหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็สรุปแล้วคุณแบงค์กดไปให้ที่510,000
501,000ปกติ 550,000
ลดไปอีกเท่าไหร่พี่ลดไปความสามารถของคุณแบงค์นี่สุดยอดสุดยอดจริงๆสรุปก็คือ
40,000 40,000 นะ
ที่ให้โจทย์มาก็คือความคุ้มครอง5 ล้าน
5 ล้าน
แล้วก็เบี้ยถูกเคสนั้นก็คือปิดจบที่500,000เงินสดเบี้ยเต็ม
ยี่
โดยผ่านต่อแบบนี้เลยค่ะไม่เห็นหน้าผู้บริหาร
ครับ โอ้ตรงนี้นะครับตรงนี้หน่อยตรงนี้หน่อย
โอนเงินทันที
โอ้ผมเองก็ไม่เคยที่เมื่อกี้บอกเบี้ย501,000เขาจ่ายยังไงครับจ่ายสดจ่ายเช็ค
จ่ายสดค่ะ
จ่ายสดโอนเลย
สรุปจบโอนทันทีเวลา1 ทุ่ม
โอ้โห สุดยอดมากเนาะ นะครับผมก็ถือว่าเป็นเคสที่ปิดได้เยอะมาก
ยากเพราะหนึ่งเราไม่ได้เจอกับเจ้าของหรือผู้บริหารโดยตรงใช่ถ้าเราเจอตรงเนี้ย
เจ้าของ ครับ
MGM ต้องเข้านะ
ใช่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 
แต่เคสนี้ก็ไม่รอดนะคะปิดเรียบร้อยพี่อย่าไปต้องหานะคะพี่ไม่ต้องไปหาแล้วก็ปิดเรียบร้อยเรียบร้อยค่ะ
ปิดเรียบร้อยใช่ไหมครับผม แล้วเป็นเบี้ยฟีดเนาะเบี้ยแบบ
เงินสด
เป็นเงินสดด้วยครับไม่ได้จ่ายเป็นเช็คก็ถือว่าเยี่ยมมากเลยนะครับเขาบอกว่าแล้ววิธีการที่คุณขวัญบอกว่าที่คุณขวัญอยากจะสร้างรายได้ ระยะยาว นะครับจากนี้ไปเนาะคุณมีกลยุทธ์ อย่างไรที่จะสร้างรายได้ของเราครับให้มีแบบระยะ